สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นนะครับ เย็นวันที่หมู่บ้านทะลุฟ้าเนี่ยได้ถูกสลายไปแล้วนะครับ <laughs> พี่หมอก็มาเยี่ยมชม พร้อมกับมาแกะซองนะครับ ซองอะไรฮะ ก็คือ <coughs> ซองของรัฐสภานะครับ ส่งมาเมื่อไหร่ก็คือส่งมาเมื่อเมื่อวัน เสาร์ที่ผ่านมาพี่หมอเพิ่งได้รับนะครับ เรามาแกะดูว่ามีอะไรบ้างครับ แดนแดนแดนแกะแล้วนะครับ ก็มีจดหมายนะครับ อยู่ สองฉบับครับ ฉบับแรกนะครับ เป็นจดหมายที่มาจากรัฐสภานะครับ เดี๋ยวพี่หมออ่านให้ฟังนะครับ ก็คือ เอ่อเขียนว่าที่ ลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภานะครับ แต่ว่า จดหมายเพิ่งมาถึง <laughs> เดือนมีนา ทำไมช้ามากก็ไม่รู้นะครับ จดหมายมาล่าช้ามากประมาณ หนึ่งเดือนเลยนะครับ ก็คือที่นะครับสผนะครับ ก็คือสภาผู้แทนราษฎร ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ทับ สามศูนย์หนึ่งสาม ถึง นายบูรณ์อารยพล ตามที่ได้แจ้งให้ทราบเรื่องของท่านที่มีหนังสือกราบเรียนประธานสภาผู้แทนราษฎร กรณีขอให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาสนับสนุนการแก้ไขเพิ่มเติมพระราช บัญญัติประกันสังคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ ในกรณีที่ไม่เป็นธรรมกับผู้ประกันตน ซึ่งท่านกล่าวว่า จะมีการเสนอร่างพระราชบัญญัติต่อสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติประกันสังคมพุทธศักราชต่อไป ให้กระทรวงแรงงานพิจารณาดำเนินการ ความละเอียดแจ้งแล้วนั้น บัดนี้เขาแจ้งว่าสำนักงานประกันสังคมได้มีหนังสือแจ้งผลดำเนินการมาให้ทราบแล้ว รายละเอียดตามแนบลงชื่อนะครับสำนักงาน เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ไม่มีการลงชื่อนะครับ แต่เป็นการลงว่ามาจากสำนักงาน ที่ใดนะครับ ก็อันนี้นะครับ แล้วก็มาดูฮะ กว่าจดหมายจะมาถึงนะครับ มันก็จะมีหนังสือนะครับ มาจากตัว สำนักงานประกันสังคมฮะ ก็ค่อนข้างยาวนะครับ ลงชื่อด้วยใครนะครับ ก็คือลงชื่อด้วยคุณบุปผาพันเพ็งนะครับ เลขาธิการปฏิบัติการแทนเลขาสำนักงานที่การประกันสังคมนะครับ เป็นรองเลขาธิการมานะครับ เขียนมาเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคมเขียนถึงใคร เขาเขียนถึงเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ก็ ก็เป็นหนังสือส่งไปส่งมาตามที่อ้างนะครับ ฉบับนี้ก็จะขอจบเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพี่หมอจะอ่านอีก ให้ฟังในตัว การ คลิปถัดไปนะครับก็เดี๋ยวรอดูนะครับแต่ว่าส่งให้ดูก่อนว่ามันเป็นหนังสือมาจากรัฐสภานะครับ รัฐสภาก็ส่งมานะครับ ลงลงเมื่อวันที่ยี่สิบห้ากุมภา นะครับแต่ว่าตัวหนังสือพี่หมอได้เมื่อวันศุกร์ที่ไอ้เมื่อวันวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเป็นจดหมาย แจ้งว่าประกันสังคมตอบมาแล้วเดี๋ยวจะมาอ่านให้ฟังครับประกันสังคมเนี่ยตอบไปเมื่อวันที่ยี่สิบมกรา ซึ่งมันอาจจะผ่านไปแล้วหรือเป็นยังไงไม่รู้เดี๋ยวอ่านให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับตามในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ